เห็นผักสวยๆแบบนี้ เช้านี้ทำเมนูอะไรดีคะ สวัสดีแฟนคลับ ช่องปีใหม่ฟาร์มหนูนาลำพูนค่ะ เห็นยอดผักอีตูหรือผักก้มก้อเมืองของเราสวยๆแบบนี้ เช้านี้เราจะไปทำเมนูอะไรกันดี โปรดติดตามกันค่ะ นี่เลยค่ะ เมนูของเรา แกงหน่อส้มใส่กระดูกหมู และวัตถุดิบหัวใจสำคัญของเราก็คือเห็ดถอบค่ะ ฤดูกาลนี้ ส่วนเครื่องเทศของเราก็จะมีพริก วันนี้เราใช้พริกแห้งนะคะ ไม่ใช้พริกสด ตะไคร้ ขมิ้น กระเทียม หอมแดง แล้วก็ชูชูรสนิดหน่อยค่ะ แล้วก็เพิ่มกะปิปลาร้าด้วย ส่วนต้นหอมผักชีเราก็เพิ่มความหอมให้ทีหลังนะคะ นำเครื่องเทศทั้งหมดใส่ในครก หลังจากนั้นก็โขลกเลยค่ะ หลังจากที่เราโขลกพริกละเอียดแล้วนะคะ ต่อไปเติมกะปิกับปลาร้าเข้าไปค่ะ ตำเข้าไปนิดหน่อยนะคะ ขั้นตอนต่อไปตั้งหม้อแกงให้ร้อนนะคะ แล้วก็เติมน้ำมันเข้าไปนิดหน่อยค่ะ น้ำมันร้อนแล้วเราจะเอาน้ำพริกใส่หมูเลยนะคะ ตามด้วยหมูของเราเลยค่ะ ผัดให้น้ำพริกเข้ากับหมูนะคะ เมื่อผัดหมูสุกแล้วเราเติมน้ำเปล่าเข้าไปเลยค่ะ หลังจากหม้อเริ่มเดือดแล้วนะคะ เราจะเติมหน่อส้มเข้าไปค่ะ ใครที่ชอบเปรี้ยวก็ไม่ต้องล้างนะคะ ส่วนใครที่ไม่ค่อยชอบเปรี้ยวชอบเค็มเราก็เอาล้างน้ำเปล่าสักสองสามน้ำก็ได้ค่ะ จากนั้นเราก็ทิ้งให้หน่อจนจนสุกก่อนนะคะ เราค่อยใส่เห็ดถอบทีหลังค่ะ หลังจากที่เราทิ้งไว้ประมาณสิบนาที กระดูกหมูเราเริ่มร่อนแล้วนะคะ ต่อไปเราก็เติมเห็ดถอบค่ะ หัวใจหลักของเราเลย หลังจากนั้นก็ต้มไว้ต่อสัก สิบนาทีค่ะ ให้เห็ดมันสุก หน่อก็จะสุกพอดี จากนั้นเติมใบตู่หรือใบ ก้อเรานะคะ แล้วก็เพิ่มความหอมผักต้นหอมผักชีนิดหน่อยค่ะ โรยลงไปเลยค่ะ หืม กลิ่นหอมของใบตู่หอมมากเลยค่ะ หน่อไม้ดองนี่ ถ้า ถ้าเลือกไม่ดีมันก็จะไม่มีรส อร่อยนะคะ ให้เราเลือกอันที่มันขาวๆใสๆค่ะ สุกแล้วตักเสิร์ฟได้เลยค่ะ เผ็ดสุกแล้ว ใครที่ชอบเผ็ดเราเติมลูกโดดลงไปค่ะ หรือพริกขี้หนูสวนเรานี่นะคะ คนทิ้งไว้แป๊บนึง
สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านครับ ก็ คลิปนี้ก็จะเป็นแม่บ้านถ่ายนะครับ ก็ สนับสนับสนุนแม่บ้านด้วยนะครับ ก็จะมีเสียง แบบว่าบ้างแม่บ้านก็เจ็บคอบ้างครับพอดีผมติดงานครับ ก็วันนี้ก็มารีวิวให้กับข้าวให้แม่บ้านครับ แม่บ้านรีวิวกับข้าวไม่เป็นนะครับ ก็จะมีแกงเห็ดถอบ ใส่หน่อไม้ดองนะครับ เมนูเด็ดของเรา อันนี้ก็จะเป็นกับข้าว ที่ซื้อมาจากโรงงานนะครับ เดี๋ยวเรามาชิมกับข้าวแม่บ้านก่อนครับ ตอนนี้ก็กินข้าวคนเดียวครับ เดี๋ยวเรามาลองชิมของแม่บ้านก่อนนะครับ <coughs> ทิ้งให้แม่บ้านถ่ายคลิปคนเดียวนะครับวันนี้ ครับ เน้นๆเลยครับ เห็ดเผาะครับ หนึ่งคำครับ อืม อืม หน่อไม้ดอง รสชาติแบบนี้ครับ อร่อยครับ ไม่เค็มเกิน ไม่เปรี้ยวเกินนะครับ กำลังพอดีครับ แต่ เห็ดถอบแข็งไปหน่อยครับ เป็น เห็ดถอบแก่นะครับ แม่บ้านเอาเห็ดถอบแก่ใส่นะครับ รสชาติอร่อยเลยครับ กลมกล่อม ครับ หน่อไม้ดองนะครับ อีกคำครับ อืม ตามด้วยน้ำครับ อีกอย่างที่แม่บ้านใส่ก็ จะเป็นกระดูกหมูนะครับ นะครับ เพื่อให้ น้ำมันกลมกล่อมไปอีกนะครับ ครับ กระดูกหมูครับ อีกคำครับ แม่บ้านบอก ให้มารีวิวเอง รีวิวไม่เป็นครับแม่บ้าน ผมก็ไม่ค่อยเป็นเท่าไหร่ครับ หัดเอาครับ นี่ครับ อีกคำครับ เดี๋ยวมาลองชิมกับข้าวโรงงานครับ อันนี้ผัดเผ็ดปลาดุกครับ ข้าวโรงงานครับ หนุ่มสาวโรงงานก็ต้องกินกับข้าวโรงงานนะครับ เป็นอาหารหลัก อืม รสชาติเหมือนเดิมครับ รสชาติเหมือนเดิมครับ ของแม่บ้านก็จะอร่อยกว่าเป็นธรรมดานะครับ ถ้าบอกไม่อร่อยไม่ได้ครับ เดี๋ยวไม่ได้กินอีกครับ อีกคำครับ ก่อนปิดคลิป นะครับ เห็ดเผาะเน้นๆครับ อืม แข็งไปหน่อยครับเห็ดถอบ <coughs> เดี๋ยวผมก็จะกินต่อนะครับ ก็มารีวิวให้ให้แม่บ้านนะครับ ก็ รสชาติกลมกล่อมดีครับ หน่อไม้ดองก็ พอดีครับ ไม่เค็มไม่เปรี้ยวเกิน สงสัยแม่บ้านคงจะล้างน้ำครับ โอเคครับ ถือว่าข้าวแม่บ้าน ผ่านครับ ครับ ก่อนจบคลิปนี้ก็ขอขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ ที่เข้ามาชมคลิปนะครับ ก็ขอกด กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปด้วยนะครับ เดี๋ยวผมขอกินต่อกันนะครับ ขอขอบคุณครับ สวัสดีครับ